สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของคุณแม่อัมพรนะคะ
ครับ
มาติดตามตัวเลขโชคลาภ
ครับผม
นะคะ กับคุณแม่อัมพร เขาจะงวดแล้วก็เขาจะงวดแล้วก็ค่ะสิบ
สิบงวดซ้อนครับ
สิบถึงสิบเอ็ด
สิบหรือสิบเอ็ดสิบสิบงวดซ้อนบ่ครับหรือเท่าไหร่
สิบงวดซ้อนนะคะท่านผู้ชม
สิบงวด โอ้สิบเอ็ดงวดซ้อน
สิบเอ็ดงวดซ้อน
สิบเอ็ดงวดซ้อน
เนาะจะงวดซ้อนก็ครับ
งวดละหนึ่งสิบสองงวดที่สาม
งวดที่สิบสาม
จ้ะ
ถือ
ค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ถูกหวยมาแล้วสิบสองงวดซ้อน ครับผมสิบสองงวดซ้อนครับเจตัง
สวัสดีค่ะ
ป้าด
คุณแม่อัมพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับ
เขาจักงวดคะคุณแม่
สิบสองงวด
อาแต่ไอ้แม่ถึงมาเองแต่ปีใหม่บันเพิ่นมาทายนี่เป็นงวดที่เก้าเพิ่นว่ายูทูบเพิ่นถึงมาทาย
ครับ
สามงวดที่ว่าหัน
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดนี่ก็สามงวดมาอีก
ค่ะ โอ
สิบสองงวดซ้อนครับ FC
้ สิบสองงวดซ้อนค่ะ
บ่ธรรมดาเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับบ่ธรรมดา
สิบสองงวดซ้อนนะคะ
งวดนี้งวดที่สิบสามวันที่สิบหกสิงหาคม พศสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดครับ มาแล้วมาแล้ว ทีมงานมาครบแล้วครับท่านผู้ชมเนาะปัดฟาดเลยกล่อง
ค่ะค่ะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะเนาะ
อืม ได้บ่
คนสื่อเสียงโด่งดังตัวคุณแม่อัมพรเบาแอมโนทงกับเจตังทีมงาน
อ่ะ โอ้คุณแม่บ่ธรรมดาตัวนี้เนาะค่ะเนาะมาครั้งแรกแม่
ยินข่าวก็ต้องมาติดตามทันทีครับนะครับเจตังเป็นคนสัมภาษณ์ด้วยครับ
โปรดภัย FC เนี่ยเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ FC ก็เดินทางมาไกลให้มาตามคุณแม่เนาะบ่แอมเนาะ
จ้ะ
ครับผม
จ้ะ
นะคะมื้อนี้เฮาอยากถามคุณแม่ว่างวดนี้เพิ่นได้หรือยัง
ครับ
เนาะคุณแม่
ได้หรือยังครับ
ได้ละไปค่ะแม่
เลขได้แล้ว แต่ว่าแม่บ่ได้ฝันแต่นังแม่เป็นคือว่าเลขเกงเลขเป็นเลขคำนวณนะว่าไง
เลขคำนวณ
อ๋อ
จ้า
ครับ
เป็นเลขคิดคำนวณ
บุก
ค่ะ
เกงเกงแล้วก็มาคำนวณ
ค่ะแม่
ครับ
อืม
เด็กคำนวณ
โบเป็นฝันโบเป็นหยัง
จ้ะ บอก
แต่สิบสองงวดซ้อนครับเจตังครับสำคัญ
งวดนี้
ได้
ครับสุด
จะเป็นงวด
สิบสอง
ยอดครับ
ที่สิบสามเนาะ
งวดซ้อนนะคะเนาะ
เจ๋วเลยครับ
ค่ะ
งวดที่สิบสาม
โทษนะคะ
เอาเลยเอามาค่ะ
ครับเอา
แต่ว่าก็คันผู้ใดมาไทยคือเพิ่นมาไทยมาแล้วสามสองรถที่ผ่านไปแล้วก็ก็ก็สิให้คือกันแหละบ่เปลี่ยนเลขไป
ให้คือกันตัวเลขตัวเก่า
อืม
แม่
เด็กคงเดิม
แม่
หลายช่องมาทายก็ยังหายตัวเดิม
ค่ะ ตรงเดิมไม่
จ้ะ
ค่ะแม่
เปลี่ยนแปลงค่ะ
เด็กคำนวณแม่ แต่ละงวดนี่เฮ็ดยากบ่สูตรคำนวณเก่งนี่
บ่ บ่
เก่งยากบ่
อาจารย์ อาจารย์ว่าเฮาคิดเลขคันคิดในใจง่ายๆนะคือแบบว่าเฮาสิบอกเราคูณคูณหารจังซี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าอันมันดวงของแม่สิเข้าบ่หรือสิตกแม่สิหนีบ่มันเป็นแค่นี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
แต่บางเรื่องหนึ่งงวดที่13มันให้เพิ่น47มันก็หลุดแค่แต้มเดียวมันออก
แต้มเดียว
อ๋อ ค่ะ
อืมมันเป็นจั่งซั้น
แม่ใหายจักเม็ด แม่ใหายจักเม็ดใหายจักคู
เลขกันบ่
แมน
ให้เป็นเลขสามตัวนี่คือสองประตูแล้วเลขล่างก็สองจั่งซี้อย่างละสองแต่ว่าให้
อืมโอ้
ตัดสองตัวนั่นสิเป็นบนล่างเอา
ครับ
ค่ะ
อืมแค่นั้นล่ะ
ได้เลขสามโตวสองชุดให้ตัดเป็นบนรางอีก
แม่
ครับ แม่คำนวณมาจากปีแล้วแม่
โอ๊ยตั้งแต่ตาเลาสอนก็สินับบ่ได้อะล่ะตั้งแต่สมัยเรียนประถมเนาะ
โอ้หลายปี
โอ
ป๊
้
อืมครับ
าดคำนวณมาเป็นหลายสิบปีแล้วตัวนี้เนาะ
สุดยอดเลย
ตั้งแต่สมัยประถม
เป็นสูตรของ ปู่ย่าตายาย
ค่ะ
ปู่คุณตา
สูตรดังเดิม
ครับแมนครับ คุณพี่บุญธรรมครับผมพี่
ครับ
ค่ะ
บุญธรรม
แล้วเลาก็
สูตรดังเดิม
นำโชค
สิสอนมี แบบว่าที่แม่จำเอามันก็จะมีไอ้สูตรที่ว่าเก่งแล้วก็มีประจำวันแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
สามเหลี่ยมนี่แหละ
ค่ะ
อืมแต่สิสอนทุกอันนี้ก็สิจำมานำเลาบอก
อืม ก็จะมีอย่างต่ำก็สามสูตรอยู่แล้ว
แม่
แล้วก็มาคำนวณใส่กัน
แต่เอาแล้วก็มาคำนวณใช้กัน
ค่ะ
เออสามสูตรแต่มาคำนวณใช้กันเป็นเลขคู่เดียวกัน
อ๋อ เลขหางเดียว
แม่
ค่ะ
ยามเป๊ะนี่เป๊ะบ่แม่
แม่
อืมมันเข้า
เอาวังงวด04ก็แม่ให้เพิ่น604เด้มันก็ออก504มันก็ได้สองโตไป
ป๊า ด
ค่ะ
ได้สองตัวแต่ว่าหักหลุดแต้มเดียวเนาะหลักร้อยแมันบ่แม่
แม่ เนี่ย
โอ
บัดนี้มาอี้กงวดหนึ่งสองหนึ่งว่าหันออกน่ะมันโอ้งวดที่ติดไอ้04แม่เขาโรงพยาบาลเพิ่นเลยบ่ได้มาถ่าย
ครับ
เออ
ค่ะ
03ก็เข้า
ค่ะแม่
ค่ะ
เออ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาถ่ายออก YouTube เพราะแม่ป่วยเข้าโรงพยาบาลน่ะ
อ
ครับ
ค่ะ
ืม
สองหนึ่ง
พองวดหลังนั้นอีกก็มาให้เพิ่นไป412เพิ่นก็ไปซื้อ21อีก
ป๊าด
ค่ะ
อืม
สี่หนึ่งสอง
นั่นมันเป็นจั่งซั้น
ออกสองหนึ่งเนาะแม่
อ๋อ
แม่
งวดมันไม่ไหวที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืมนี่มีงวดที่12ว่าหันมันหลุด 47เห็นบ่มันออก 46 นี่ละนี่ล่ะมันหลุดไป
ครับ อ๋อมันออกสี่หก
อืมแต้มเดียว
ค่ะ
สรุปแล้วงวดที่ผ่านมารุดอยู่แต้มหนึ่ง
แม่น
ค่ะ
อืม เด็กล่างกับพวกเขาเด็กบนกับพวกเขา
มันก็ว่าให้เป็นบนนั่นล่ะแต่แต่ว่ามันมี47นั่นน่ะมันก็เลยเป็น
ครับ อ๋อ
อืม
46 นะ
ครับมันออกเด็กล่างสี่หก
หลุดไปหนึ่งแต้ม
แต่ว่า
ค่ะ
เลขสามตัวให้เพิ่น447 774บัดผู้เพิ่นมาเว้าแล้วเพิ่นว่าก็ผู้ใดเขาก็ตีเป็นเลข7เป็นเลขหนึ่งก็ได้
ค่ะ
เออเพิ่นเว้าให้ฟัง
อ๋อ
อืม
อยู่แต่ว่าเออแม่ก็คิดอยู่ว่าแม่ก็ว่าบ่ได้มันสูตรแม่แม่ก็บ่ได้ว่ามันซั่น
ครับ
อ๋อคือเฮาก็
น่ะ
ค่ะ
บ่ได้ว่าอั่นเป๊ะเนาะแม่เนาะ
แม่น อืม
ค่ะ
เพราะว่าแม่นอยู่
แต่ว่าเจ็ดก็คือเจ็ดบ่เพิ่นก็คิดว่าเป็นหนึ่งก็ได้เพิ่นเว้าให้ฟัง
แสดงว่าเพิ่นมีดวงเพิ่นตีเอา
ค่ะ
แม่น
เจ็ดเป็นหนึ่งเนาะ
ค่ะ
นะคะ เอามาฟังงวดนี้บัดนี้พี่น้อง คุณแม่จะให้ตัวใดคุณแม่ได้ตัวใดค่ะ
แม่สิเขียนไว้ในสมุดดอกจะมา
นี่
เพิ่งให้เบิ่ง
เอามาพื้อให้เบิ่งได้
ค่ะ
คำนวณไว้
แม่
เอา
แล้ว
จ้า
ครับอ่าคำนวณ
คำนวณไว้แล้ว
อ่ะ
ไปแล้วครับ
ค่ะค่ะ
อืมเดี๋ยว
คุณแม่
ได้
รอนะ
คำนวณไว้
เวลา
ครับ
แล้วนะคะ
ที่รอคอยครับผม
เดี๋ยว
ค่ะ
คุณเนี่ย
ใกล้เวลามาถึงแล้วนะคะ รอสักครู่นะคะท่านผู้ชม
อาจจะเป็นคนมีเส้นมีดวงนะครับคุณแม่สมพร
อยู่ในห้องอย่างดีเลยนะคะ คุณแม่เก่งอีหลี
รอแป๊บนึงนะครับ
อ่ะเดี๋ยวรอรอพี่น้องรอสักครู่นะคะ
คุณแม่เพิ่นกำ
เอาเบิ้ง
มาแล้วนะคะสำหรับท่านไหนที่รอค้อยอาจเตรียมสมุด
ค่ะ คุณแม่มาแล้วค่ะ คุณแม่มาแล ว
คุณแม่พรคนมีดวง
ปากกาไว้นะคะ
คนมีเซนส์
คุณแม่พรแมันบ่ค่ะ
แม่พร
คุณแม่อัมพร
อัมพร
เฮ้ยอัมพรคือสมพร
คุณแม่อัมพร
อัมพร
พร
บ่ครับโอ้คน
อัมพร
อัมพร
ละเขียนสมพร
คุณแม่อัมพรแม่อ่านให้อ่านให้ฟังสักก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
อืมขยายเนาะ
อ่านตัวเลขให้ฟังหน่อย
ไอ้ที่เก่งข้างูบนนี่มีเก้าห้าสอง
ขยายให้ด
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งสามหนึ่ง
เก้าห้าสองหนึ่งสามหนึ่งนะคะเนาะ
ล่างนี่ที่เพิ่นออกสี่หกเพิ่นหันแม่ก็ได้ห้าเจ็ดกับสามห้าตัดออกมาแล้ว
อื มค่ะ ล่างมีห้าเจ็ดกับสามห้า
ใช่แรกแรกๆโดยตรงเลยนั่นน่ะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่ว่าแม่กับบ่ฮู้ว่ามันมันคือบางมันหลุดไปเลยแม่ก็คิดว่ามันต้องถือบนถือล่างก็ได้
กี่งวดติดนะแม่ สิบสองงวดติดใช่ไหมแม่อ๋อ
จ้ะ
ทั้งหมดสิบสองงวดติดนะคะ งวดนี้เก้าห้าสองหนึ่งสามหนึ่งห้าเจ็ดและสามห้าถูกว่าแม่
ครับ
เนี่ย
อ่ะ
ห้าเจ็ดและสามห้า
เดี๋ยว
ครับครับทีมงานกำลังจดตัวเลขไว้แคปหน้าจอเนาะครับเนาะจังสิได้ตัวใหญ่ๆครับ
ซูมซูมตัวเลขให้ดูก่อน
ห้าเจ็ดสาม
จดไว้แล้วครับกำลังเขียนตัวเลขครับ กับแม่อัมพรของเราเนาะครับเนาะ
อันบางเทื่อผู้ใดเพิ่นก็สิฮู้ได้เพิ่นก็บ่สนใจก็บ่จัก
อืมเพิ่นอาจจะบ่มักคือเฮาเนาะแม่เนาะ
ครับ
อืม
แต่ว่าคุณแม่เป็นคนมักตัวเลข
คือแม่กับแม่คนมักเล่นหวยก็คือเล่นบ่หลายก็เทื่อ10 20ธรรมดาตาม
อืม
ครับ
ชนบทเฮาเนาะ
แม่มักเสี่ยงโชคอยู่แล้ว
แม่นแม่
ค่ะ ฝันดีบ่แม่งวดนี้
ก็ถือว่าถือก็คือว่าถือ
ฝันดีบ่งวดนี้
นั่นเลยก็แม่ได้แล้วฝันดีอยู่แม่เจ้าของอะ
โอ้แต่ว่า
แล้วฝันดีอยู่แล้วไม่คนเอาของมาให้อยู่
เพิ่นเล่าให้ฟังบ่แม่
ครับ
เจ้าบางว่าไอ้ออกเรื่องสองนั่นเพิ่นก็ว่ามีคนเอาของมาให้ก็พอดีกับลูกคือบอก
ค่ะ ค่ะ
FC ไปถืออีหลี
ค่ะ
อืมเพิ่นฝันว่าเขาเอาของมาให้เพิ่นอีกอะ
อืม แต่ว่าคุณแม่ก็ตีความฝันให้
เออคุณแม่
เขาก็ถูก
แม่
อืม แต่ว่างวดนี้แม่ตีความฝันไป
เพิ่นว่ามีคนเอาของมาให้เพิ่นหรอก
โตได้ล่ะบัดนี้แม่
เพิ่นเชียงหาสองนี่แหล้ว
โอ้สี่ห้าสอง
อืมเพิ่นเชียงหาสองนี่
ค่ะ
เอาเลขฟันดีบ่คะ
เพิ่นฝันว่ามีคนเอาของมาให้เพิ่น
โอ้ เอาของมาให้เต็มเลยแต่สิ่งที่ของถือว่าเลขเข้าค่ะ
อืมมันคือใดเขาเอาของมาเออ อืม
สี่ห้าสองอ่ะพี่น้องเดี๋ยวไปดูตัวเลขกับแอดมินนะคะ
ค่ะถือว่าเลขเข้าเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวตัวแอดมินจะเขียนตัวเลขให้
เพราะว่า FC เพิ่นบ่บ่เห็นชัดก็เขียนแล้วก็ให้แม่โชว์ใหม่ก็ได้บ่เป็นหยังเขียน
ครับ
ค่ะแม่
ตามเลยไหม
อืมเดี๋ยวรอรอกับตุ
อืม
ไปคันเราว่าบ่ชัดเจนนะเขียน
มของแม่นะครับ ครับ ตัวดังเดิมอยู่กับคุณแม่อัมพรนะครับ
โชว์เอาไปโชว์เลยก็ได้
เอาเบอร์โทรคุณแม่ใส่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ตีไปใส่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้นก็ได้
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่
ฮะ
อืม
ยายร้อยไอ้เดี๋ยว
และและหนึ่งสามหนึ่ง
เออเขียนจบแล้วทำไมจีบอกให้ฟังอีกอยู่
ครับบอกบอกว่าจังไหนแม่
คือว่าเลขหกกับเลขเก้ามันตัวเดียวกันเด้อ
อ๋อครับให้กันไว้ตัวแม่
ในตีลังกาแบบ มันจะเป็นเลขเก้าจะเป็นเลขหกก็ได้
ค่ะ
หนึ่งสามหนึ่งกับสามห้า
ถ้าชื่อสามตัวสองสามตัวโต๊ะเต็งอะไร
ค่ะ
ครับ
เขามาแล้วสิบหกสิบสองค่ะ
ห้าเจ็ดกับสามห้า
เขามาแล้วสิบสองงวดซ้อนโอ
สิบสองงวดซ้อน งวดนี้งวดที่สิบ้สาม
งวดนี้งวดที่สิบสามค่ะ
สามห้า
เห็นบ่ล่ะเฒ่า
บ่เห็นบ่เห็น บ่เห็นเอาบ่ไปหยังครับบ่ไปหยังบ่ไปหยัง
อ้าว
ว่าเป็นหยังจะได้มาอีกอยู่
ค่ะ
สิมาอีกอยู่สิมาอีกอยู่ถ้าเลขสิออกสิมาอีก
อายุค่ะคุณแม่อายุ
ค่ะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นตัวเลข
มองไว้
อยู่บนว่าติ
ของแม่อัมพรนะคะ
อยู่บนครับ
เก้าห้าสอง
เดี๋ยวแม่ไปหา
ไปบ้าน
แล้วก็
ให้ก็ได้
อ้นบ่
ห้า
แม่เห็นมองไว้อยู่
ไปบ้านหัวเรือ
เบอร์โทร
เจ็ดสามห้า หนึ่งสามหนึ่งนะคะ
บ่ค่อยชัดครับ
เป็นตัวเลขแนวทาง
บ่ค่อยได้ขึ้นไปแถวนั้น
ไป
งวดวันที่
จักเทื่อ
กดเบอร์โทรมากัน
สิบหก
อยู่ส้นแต่ในเมือง
สิงหาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอ่าสำหรับท่านไหนที่อยากจะทักแชท
ความสะดวก
add ไลน์นะคะขอแบ่งปันแนวทางให้กับ FC นะคะ ID Line S เล็ก T เล็กสามสองห้าหนึ่งนะคะ เป็นไลน์ของเจ๊ตังคนภูไทยนะคะท่านผู้ชม แม่อัมพร
ของเราก็ไปดู
สิบสองงวดติดนะคะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากจะบูชานะคะ ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ。